นครลำปาง เมืองที่มีมากกว่าความงดงามของธรรมชาติและวัฒนธรรม ใต้ผืนดินของที่นี่คือแหล่งถ่านหินลิกไนต์ขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่ถูกนำไปใช้ผลิตพลังงานกระแสไฟฟ้าที่หล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมไทยมายาวนานกว่า 60 ปี แต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่นั้นยังมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นคือ แรงงานที่ปฏิบัติงานภายในพื้นที่เหมือง แรงงานผู้ที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ ไม่เคยหยุดพัฒนา และพร้อมปรับตัวในโลกที่เปลี่ยนแปลง วันนี้ภายใต้ยุทธศาสตร์ ลำปางเมืองน่าอยู่ ที่มุ่งสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะ เราจึงรวมพลังระหว่างสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปาง กับสถานประกอบการในพื้นที่ เพื่อสร้างระบบฝึกอบรมที่ทันสมัย ปลอดภัย และจริงจัง เพราะเราเชื่อว่า การพัฒนาแรงงาน ไม่ได้สร้างแค่ทักษะ แต่สร้างคุณภาพชีวิต สร้างธุรกิจที่แข็งแรง และสร้างลำปางให้เติบโตอย่างมั่นคง
และเมื่อแรงงานคือหัวใจของอุตสาหกรรม การพัฒนาแรงงานจึงต้องเกิดจากความร่วมมือที่จริงจังและต่อเนื่อง นี่คือจุดที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปาง และบริษัทภาคอุตสาหกรรมเหมืองในพื้นที่จังหวัดลำปาง ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการฝึกอบรมแรงงานภาคอุตสาหกรรม ผ่านหลักสูตรที่เน้นการปฏิบัติจริง เพื่อเพิ่มทักษะเฉพาะทางที่จำเป็นต่อการทำงานในเหมือง ไม่ใช่แค่การสอนแต่คือการยกระดับความสามารถของแรงงานให้พร้อมรับมือกับเทคโนโลยี ความปลอดภัย และมาตรฐานสากล ในความร่วมมือนี้ไม่เพียงสร้างแรงงานคุณภาพให้กับบริษัท แต่ยังสร้างแรงงานที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพร้อมเป็นพลังขับเคลื่อนจังหวัดลำปางอย่างยั่งยืน
ได้ส่งพนักงานนะครับ ก็เข้าไปอบรมที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ที่จังหวัดลำปางนะครับ ทางพนักงานเองนะครับได้มีความรู้และความสามารถมากขึ้นนะครับ อันดับแรกเลยก็คือช่วยลดระยะเวลาในการแก้ไขปัญหา
ในโลกที่การทำงานต้องแม่นยำ ปลอดภัยและมีมาตรฐาน แรงงานในอุตสาหกรรมเหมือง จึงต้องได้รับการพัฒนาอย่างตรงจุดและต่อเนื่อง นี่คือเหตุผลที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปาง ได้ส่งเสริมให้บริษัทสหกลอิควิปเมนต์จำกัดมหาชนลำปาง ร่วมจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานเฉพาะตามมาตรา 26 เพื่อให้การฝึกอบรมและการทดสอบฝีมือแรงงาน สอดคล้องกับลักษณะงานจริงในพื้นที่เหมืองแม่เมาะ ซึ่งไม่ใช่แค่การฝึกทั่วไป แต่คือการสร้างมาตรฐานที่ตอบโจทย์ธุรกิจ และยกระดับแรงงานให้มีคุณภาพระดับสากล นี่คือความร่วมมือที่เปลี่ยนการฝึกอบรมให้เป็นการลงทุน และเปลี่ยนแรงงานให้เป็นกำลังหลักของอุตสาหกรรมที่มั่นคงและยั่งยืน
ซึ่งสิ่งที่ได้รับจากการทำหลักสูตรม.26 เนี่ยนะครับทำให้เกิดมาตรฐานขั้นตอนการทำงานที่ทำงานอย่างถูกวิธี ซึ่งจะทำให้พนักงาน ทำงานด้วยความปลอดภัยจากการที่เรามีกฎในส่วนของขั้นตอนที่ชัดเจน
ส่วนด้านของพนักงานเองได้เข้าพัฒนาทักษะและทดสอบความรู้ความสามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานความปลอดภัยครับ
และในวันที่อุตสาหกรรมต้องแข่งขันทั้งด้านคุณภาพและต้นทุนเช่นยุคปัจจุบัน การพัฒนาแรงงานจึงไม่ใช่แค่เรื่องของทักษะ แต่คือกลยุทธ์ที่ช่วยลดต้นทุนอย่างเป็นระบบ จึงเป็นเหตุผลที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปาง และเครือข่ายด้านองค์ความรู้คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง และบริษัทภาคอุตสาหกรรมเหมืองในจังหวัดลำปางได้รวมพลังขับเคลื่อนโครงการเพิ่มศักยภาพทักษะฝีมือแรงงานในอุตสาหกรรมเหมือง ที่มุ่งยกระดับทักษะให้แรงงานทำงานได้เร็วขึ้นปลอดภัยขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อแรงงานมีความสามารถหลากหลาย และเข้าใจเทคโนโลยีในสายงาน ส่งผลให้บริษัทสามารถลดการสูญเสียในกระบวนการผลิต ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง และลดต้นทุนแรงงานได้อย่างชัดเจน การพัฒนาแรงงานจึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่สร้างคนเก่ง แต่ยังสร้างธุรกิจที่แข็งแรงและสร้างลำปางให้เติบโตอย่างมั่นคงในเวทีอุตสาหกรรมระดับประเทศ
แล้วอนาคตของเราเราหวังว่า Smart Maintenance แล้วเนี่ยเราอยากจะก้าวข้ามขั้นไปสู่เป็น World Class Maintenance
ในอนาคตนะคะทางเรานะคะก็อยากจะต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานในขั้นสูงนะคะ แล้วก็นำเทคโนโลยีมาใช้หวัง
การพัฒนาทักษะของแรงงานจึงไม่ใช่แค่เรื่องจำเป็น แต่คือภารกิจร่วมที่เราต้องเดินไปพร้อมกับภาครัฐ นี่คือความร่วมมือที่ทำให้เราสามารถออกแบบการพัฒนาทักษะให้ตรงกับงานจริงในพื้นที่เหมือง และที่สำคัญที่สุด คือการสร้างโอกาสให้แรงงานของเราเติบโตอย่างมั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และพร้อมเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดลำปางอย่างยั่งยืนครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปาง ได้ดำเนินโครงการเพิ่มศักยภาพทักษะฝีมือแรงงานในอุตสาหกรรมเหมือง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะยกระดับศักยภาพแรงงานให้มีความรู้ ความสามารถ และความปลอดภัยในการทำงาน ที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มประสิทธิภาพในภาคอุตสาหกรรม แต่คือการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ที่สร้างความมั่นคงให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง เราได้เห็นแรงงานที่มีความพร้อม องค์กรที่เข้มแข็ง และชุมชนที่เติบโตอย่างยั่งยืน ทุกความร่วมมือ ทุกกำลังใจ คือแรงผลักดันให้เรา สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปาง เดินหน้านำความเปลี่ยนแปลงด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เพื่อสร้างให้ลำปางเป็นพื้นที่แห่งโอกาส ความมั่นคง และความภาคภูมิใจของทุกคน และในอนาคตต่อจากนี้ เราจะเดินหน้าขยายการพัฒนาทักษะแรงงานไปยังภาคอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพอื่น ๆ ของจังหวัดลำปางเพื่อสร้างแรงงานให้มีทักษะฝีมือ สามารถแข่งขันและเติบโตในเศรษฐกิจยุคใหม่ได้อย่างมั่นคง